ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะเอามือแตะที่กล่องค่ะ 1
มันน่าจะมีอะไรโหดแอบซ่อนอยู่
แต่ก็พยายามจะดมกลิ่นมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนอกจากกลิ่นแบบคาวๆนิดหน่อย
2
มันต้องเป็นปลาแน่นอนแต่ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่น่าจะมาทั้งตัวครับเพราะว่ากลิ่นมันชัดครับ
3
มันคงไม่มีอะไรง่ายๆอยู่แล้ว
เปิดค่ะ
อะไรเนี่ย
วัตถุดิบในกล่องประกอบไปด้วยหมูสามชั้นปูกระต่อยเต้าหู้ญี่ปุ่นปลาไข่ญี่ปุ่นเส้นหมี่ซั่วข้าวหอมมะลิเผือกกล้วยไข่ดอกสโหนต้นหอมญี่ปุ่นมะเขือม่วงและน้ำมันพืช
ในโจทย์ของทอดสุดกรอบ กรอบจริง กรอบนาน กัดแล้วต้องดังกรวบ
กรวบกรวบ
กรอบแบบกรวบด้วยอ่ะ
ดังกรวบกรวบทุกอย่าง
กรอบกรวบกรวบครับ
เข้าใจโจทย์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ดังยังไงครับกรวบ
ทอดแล้วต้องดังกรวบไม่น่าจะคลานมือผมเพราะว่าโตมากับของทอดเลย
คิดว่ามันก็ไม่ได้ยากมาก
อันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะผ่านไปชิวๆไม่มีอะไร
Haley Konya, H group.